โอ้ นี่ได้เด้น้องเอ้ย
เอาลงไป
บ่เออเบิ่งแน่
เออเออ กล้อง อย่าให้พอแล้ว เสียงให้นะ ยกมาให้มาให้น้ำรถได้
บ่ต้องบ่ลอยได้เดือนเอ้ย
คุยได้ไหมเดือน
คุยได้แม่นะ
อดมาได้เดี๋ยวเฮ้ยไฟก็ดี
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel มื้อนี้บ่าวจรก็อยู่บ้านนาทรายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาส่งข่าวให้น้าคนหนึ่งเนาะพอดีน้าเพิ่นก็ไปทำงานอยู่ประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องก็หลายปีเนาะบ่ได้ติดต่อกลับมาทางบ้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยสิมาส่งข่าวให้น้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาส่งข่าวให้พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องเพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าทาง พ่อกับแม่เพิ่นสิยังมีชีวิตอยู่หรือบ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาก็ประมาณ30กว่าปีพี่น้องเอ้ยก็เลยเพิ่นเลยทักมาทางแฟนเพจบ่าวลาวเนาะก็เลยอยากให้บ่าวลาวมาส่งข่าวให้พ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วเนาะก็โอเคพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาสอบถามชาวบ้านเนาะพี่น้องว่าเฮือนพ่อกับแม่เพิ่นอยู่ไสปะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอด เฮือนบ่อนเอื้อยเพิ่นอยู่เลยเนาะ ที่เราไปถามหาอยู่บ้านนาทรายพี่น้องเอ้ย ถามชาวบ้านเพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่นนี่ได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็น งานบุญพี่น้องเอ้ย ถามชาวบ้านเพิ่นว่าเป็นลูกชายของ เอื้อยเพิ่นเนาะที่เสียพี่น้องเอ้ย นี่ก็เฮาก็ตามมาหาอยู่บ้านแก้งแฮดพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นมาเฮ็ดบุญอยู่พี่เนาะญาติพี่น้องของเพิ่นพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ ญาติพี่น้องเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปหาเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะไปส่งข่าวหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นฮู้ข่าวว่าทางน้องชายติดต่อมาเพิ่นสิดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาเลยเนาะ อ๋อ
หลายแท้
อ๋อหลายมากับบ่าวลาวพี่น้องเอ้ย โอ้ยสบายดีทางบ่าวลาวเนาะไป เดี๋ยวเข้าไป สอบถามเพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถามชาวบ้านเพิ่นว่ามา เฮ็ดบุญอยู่นี่เนาะทางเอื้อยเพิ่น อ่า
มื้อนี้เฮาสิมาบอกข่าวดีเจ้า เจ้ามีน้องบ่ผู้ชาย ชื่อจังได
ชื่อเกียรติ
ชื่อเกียนบ่
แม่น
เราไป
โอ้ยไปตั้งหลายปีแล้ว20 30กว่าปีแล้วจนแจกข้าวแล้วลูกเอ้ยว่าตาย
อ๋อ
โอ้เว้ามาคนลุกเลย
เป็นแจกข้าวหาทั้งแม่
แจกแล้ว
แจกข้าวหาลาวบ่
แจกข้าว
แต่พ่อแม่ยังพูนพ่อแม่ก็เสียเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่นว่ามันเพิ่นว่าคันว่าคนบ่มาติดต่อบ่ได้แจกคันว่าบ่ทันได้ตายแล้วแจกข้าวหาแล้วสิมา
คือ
เพิ่นว่าว่านะ
แรกๆเพิ่นไปแบบใดนี่เนาะ
ไปหาเงินหาคำนี่แหละ
มาผัดวุ่นผัดไหว้ไปเมืองไทยก็ไปยากและหลักไปกลางค่ำกลางคืนไปแล้วพวกปฏิบัติการข้าวแต่กี้ลูกเอ้ย
โอ้ โดย
ไปแล้วก็มีจัก
ตั้งแต่ยุคนั้นเนาะ
หาแม่หา
อันนี้คือ
พ่อแม่ก็ตายก็เลยยังแต่เอื้อยแบบนี้นะ
พี่น้องยังเหลือกันจักคนพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องเจ็ดคน
พี่น้อง7คน ตอนยังเหลือจักคนบาดนี้
ปัจจุบันนี้ก็เอื้อยผู้ใหญ่ก็เสียแล้วก็ยัง
สี่
เอื้อยแก้วเอื้อยอ้วนยังเอื้อยแต๋วเอื้อยออมยังสี่
หนึ่งสี่พ่อกับแม่เพิ่นเสียโดนแล้ว
เสีย
เสียแล้วหลายปีแล้ว
โดย
สิเข้า10 ปีแล้ว
พี่น้องโดยก็คือชุมเจ้านี่เคยแบบตามหาเพิ่นตลอดบ่ทางคนสื่อเกียนน่ะ
ก็บ่ได้ตามบ่จักมีอันเพิ่นเขียนจดหมายมาเทื่อหนึงเขียนจดหมายมาว่าบ่เป็นห่วงก็อย่าเด้อพ่อแม่เอ้ยอันข่อยน่ะเอาเมียอยู่หนองคายเพิ่นว่า
ตอนนั้นน่ะนะ
ตอนนั้นน่ะ บ่เคยพบเคยพบก็บ่ได้ท้าบ่ได้สนเขามานั่นบ่จักบ่ทวงบ่เท้าแหละว่าเพิ่นตาย
โดยที่บ่มีเบอร์ติดต่อเนาะ
แม่บ่มีเบอร์บ่มีหยังแล้ว
ไปก็บ่ได้ไกลได้ไปอยู่เรือนไปเฮ็ดงานก็อยู่ในมุกนี่บ่อนไปอยู่ก็
พี่น้องจนเฒ่าเบิดแล้วเนาะ
แม่เพิ่นอยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้
พร้อมบ่พร้อมสิล้มกับเพิ่นบ่
พร้อม
ลมลมลม
โอเค เดี๋ยวเฮาโทรหาเพิ่นก่อนเออเดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนเนาะ
เฮ็ดอะไรเพิ่น
อันน่ะคือเพิ่นเป็นไผจะมาแจกข้าวบัดนี้
เป็นอันนั้นลูกเอื้อยนี่ค่ะบอกเพิ่นก็ฮู้ดอกลูกปวีแหละเพิ่นสิฮู้จักอยู่
เดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อน้าสบายดีน้าโดยเฮามาฮอดนาบ้านญาติเจ้าเลยเด้อโดยพร้อมสิลมกับเพิ่นบ่
ได้เป็นร่วมกันกับน้อง
โอ้นี่ได้เด้น้องเอ้ยอยู่ที่ใด
ไปอยู่บ้านอยู่อุดรเนี่ย
มาบ้านมาเมือง
เฮ็ดอะไรได้ลูกได้อันได้ลูกได้เมียบ่
แม่น
คือบ่มานี่ ເອີ ກວນແຫຼະນີ້ຮະ.
ວ່າ ໂອ້ ນີ້ ໄປຫາເຈົ້າວັນທີ 18 17 18 เนี่ยที่ถึงเนี่ย
ເປັນແນວໃດ ຄອບຄົວນະ ພໍຢູ່ພໍກິນຢູ່ບໍ່?
ກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກິນນີ້ລະເອື້ອຍ.
ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກິນ. ອ້າວ ພໍ່ແມ່ເສຍເບິດແລ້ວໃດ
ໄດ້ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ແມ່ເຮົາເສຍເບິດແລ້ວ. ຄັກແນ່ເນາະ ເຈົ້າກໍໄດ້ໄປ ເອື້ອຍກົກເອື້ອຍວີກໍເສຍແລ້ວ ໝໍເອື້ອຍກໍເສຍ ມາແຈກນີ້ນະ ມາເຮັດບຸນນຳໝໍເອື້ອຍເດ້. ຄັກແນ່ເນາະ ເຈົ້າກໍໄດ້ໄປແລ້ວ ໂອ້ຍ ສັນ
ພໍ່ແມ່ເຮົາເສຍແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່?
ດົນແລ້ວ ຫຼາຍປີແລ້ວ.
ອີແມ່ນີ້ກໍ 7-8 ປີບໍ່ຢູ່ໄດ້.
ແມ່ເຮົາກໍ 7 ປີ 8 ປີແລ້ວ.
ແມ່ຜູ້ເສຍຕາມຫຼັງເນາະ. 7-8 ປີເລີຍອີແມ່ນະ.
ມີລູກມີເຕົ້າ ມີລູກຈັກຄົນໂຕນະ?
ລູກຜູ້ໜຶ່ງ.
ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ?
ສາວ.
ມານະ ມານະກວ່າ ນ້ອງເອີຍ ມານະກວ່າ ຢາກເຫັນເດ້.
ນ້ອງຊິໄປຫາເອື້ອຍວັນທີ 11 ເນີ້ຍ.
ວັນທີ 17 ວັນທີ 17 ມາໂລດ ມາ ມາ ຊິຂ້າງົວໃຫ້ກິນ ນ້ອງເອີຍ ເສຍຮັບຕ້ອນຢ່າງດີ ມາໂລດ.
ຈື່ຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ ຈື່ຢູ່ບໍ່? ເປັນໃຜນີ້ນະ?
ຈຳໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ໄປຕັ້ງແຕ່ນັ້ນ
ອາຍຸອັນ 18 19 ປີມັນໄປກໍໄດ້ ທັນຮອດ 20 ຊ້ຳອາຍຸໄປ.
ລູກສາວຂ້ອຍກໍໃຫຍ່ ເປັນສາວເນັດ.
ຄັກແມ່ໄປລົດເມທຸກຢ່າງ.
ດຽວນີ້ກໍ 40 ແລ້ວ.
ຂ້ອຍຄິດຢູ່ຕະຫຼອດ ຂ້ອຍປ່ວຍມາຫຼາຍປີ.
ມັນມີໂທລະສັບເລີຍ ໂຕນີ້ເດ້ ມັນກໍຍັງຄິດວ່າຕາຍແລ້ວ ກໍຍັງຕິດຕໍ່ໄດ້ນັ້ນລະ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຕົກຈາກເຮືອນ.
ເອື້ອຍນະ ຜູ້ໄປເມືອງໄທນະ ໄປໝົດຕັ້ງແຕ່ເໜືອທົ່ງໃຕ້ ໄປເມືອງໄທນະ ຖາມຫາໃສກໍບໍ່ມີໃຜຮູ້ຈັກ ບໍ່ມີໃຜເຫັນ. ເວົ້າງ່າຍໆ ແຕ່ຂ້າທະເລຂຶ້ນມາ ເອື້ອຍໄປຫາກໍຊິມາ.
ບໍ່ ຢູ່ແຖວອີສານນີ້ ນີ້ນະ.
ຖາມຫາໃສກໍບໍ່ເຫັນ.
ຂ້ອຍກໍພະຍາຍາມ
ເມຍຢູ່ແຖວເນາະ ອີສານ.
ພາກັນດີໃຈ
ຮະ?
ເອື້ອຍເພິ່ນກໍດີໃຈ.
ແລ້ວເອື້ອຍແກ້ວລະເວົ້າຢູ່ນີ້ ເອື້ອຍແກ້ວລະເວົ້າຢູ່ນີ້ນະ.
ມາໂລດຫຼາ ມາໂລດ ຊິຂ້າງົວໃຫ້ກິນນີ້ ມາ ມາໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເດີ.
ຂ້າຈັກແປດໂຕນີ້ຕິ.
ມາ ມາ.
ການເນາະ.
ທີ 17
บ่เออ 17 เดือน 2 เนาะ
ຂ້ອຍຈະໄປວັນທີ 17 ແຕ່ມາຮັບຂ້ອຍຢູ່ເຊບັ້ງໄຟເດີ ຂ້ອຍຈະໄປທາງທາດພະນົມ.
หับอยู่เซบังไฟเออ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 
เออ
ຂ້ອຍຈະໄປ
ไปปกสมุกว่าเป็นเพียงปกสมุกว่าเป็นเพียง โอ้เจ้าบ่มีบ้านมาลีเออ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 
บ่มีบัตรก็มันเป็นไทยมันก็เป็นใบพันแดนใบขาวก็ได้ใบนั่นน่ะคือกัน เขาไปอัน
วันที่ 7อันสิฮอด
วันที่ 17
7สิออกมาเลยที่ 17สิออกมานี่ว่ะ
ແມ່ນ ວັນທີ 17 ที่จะถึง
17 เดี๋ยวนี้แหละก็หาคนที่หนึ่งมานี่
อ่าเออ เออเออ บ่
โตยังนั่งเนาะ โตบ่สิไปที่แจ้งนอกจากนี้ เออเออเออมันเด้เห็นบอกว่านี่แจ้งค่ะ
เออ
ແລ້ວນ້ອງໄປ
โตออกไปแบบซี่ยังเห็น
อยู่บ้านเพิ่นบ่นะฮะอยู่บ้านเพิ่นบ่นี่นะ
ບໍ່ ເຮືອນນ້ອງ ນ້ອງສ້າງ
อืม
ຕ້ອງຫາເງິນມາສ້າງເອົາເອງ
เออ
บ่ทันนี้บ่ละเตียง
บ่คือเนาะต่างเนาะ
โอ้ยเฒ่า
ละอ้วนแน่
เอานั่นน่ะก็เอื้อยสิรอเด้อเอื้อยสิรอเด้อ
เพิ่นให้ไปลัดบ่ บ่เลย
เออเออเออ
มีบ่เพชรลูกหลานนะบอกเขาเนี่ยซื้อเพชรลูกหลานนึงกะ
เขาอัน
บ่เป็นหยังจบอันนี้เดี๋ยวเขาเอาให้
เพิ่นสิเอาเบอร์ให้
เดี๋ยวให้เจ้าลบกัน
เออเออ
มันอ้วนได้
หาข้าวสู่เพิ่นกินนะกว่าเฮ้ย
เออไปไหม
โล
หาขับมายกคนในลูกหลาน
แต่งข้าวมาย่อนะกว่าลูก
ไปลูกละหาข้าวมา บ่ได้แล้วน้องเอ้ยแต่เอื้อยแล้วจนปัญญาแล้ว มีแต่ว่าเจ้าตายอย่างเดียวแล้วมันบ่มีบ่อนติดต่อพัวพันหา
จนแจกข้าวตั้งแต่ข้าวพ่อเฒ่ายังเนาะเฮ้ย
เอาพ่อเฒ่าก็ยังไม่เฒ่าก็ยังเฮ้ย
เฒ่าก็ยังเบิดได้แจกข้าว
พากันเฮ็ดบุญหาเจ้าตั้งแต่พ่อแม่เฮายัง
10 ปลายปีแล้ว
เฒ่าแก่บ้านเมืองเพิ่นว่าคนไปบ่มาหาเฮ็ดแจกข้าวหาแล้วสิมาก็มีจัด
มาแล้วนี่มาแล้ว มาแล้วตัวนี้นะ
ไป บะพระ
ถึกตั้งกองบุญจำติ
โคนบะธาตุยังไปที่ใดก็ป้าหันอยากพบไปก็น้องคันว่ายังมีชีวิตอยู่ก็อยากรู้อยากเห็น
เออ เป็นอะไรครอบครัวมันอยู่ดีแง่พออยู่พอกิน
พออยู่พอกินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นได้ลูกสาวผู้หนึง
คนไทยเขาเอาโบราณ
ให้แต่มาละน้องเลยเจ้ามาซะก่อนเด้อเจ้ามาซะก่อนอย่าคุยกันเรื่องนั้นนะ
เอาน้องเอ้ยมัน กันมาฮอดก่อนจังเว้า
ບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່ ນ້ອງໄປ
อ่า
ยังแต่ผู้ล่าแล้วผู้อยู่ก็ได้นาก็ยังสะออมเด้ เขามาประตูมานี่สิโทรวัดผู้คน
บัดโตมาฮอดแล้วสิโทรให้เขามาเบิดผู้ผู้คนเขาไปกรีดยางอยู่ตะแคกพุ่น
ເຂົາໄປມີຄອບຄົວຢູ່ພຸ້ນບໍ່
บ่ครอบครัวอยู่บ้านเฮานี่แหละเขาไปหาเงินไปกรีดยาง อืม
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่จื้อบ่นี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 ่
เห็นบ่หมอเตื้อยนะหมอเตื้อย
นะผู้เชียร์แหละนี่นะ
จำบ่ได้ตั้งแต่ข่อยมากันมันได้10 ปี
อ่า
จำได้ตายอยู่เด้
17นี่ล่ะ
อืม
ไป
อืมแม่นั่นแหละ
ได้มาหับอยู่อ่ะ
เออเออเออ
มาวันที่ 17
น้องป่วยเกิดอุบัติเหตุตกจากที่สูงตรงนั้นหมอเขาว่าต้องฉีดยาตายให้บ่ได้เมียบ่ให้ฉีด
โตหันได้
เป็นเดียวเลย
เมียป่วยตั้งแต่ปี
อ่านแห้งอยู่ว่าเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้หันแข็งแรงได้ละว่า
ครับ
อืม
ก็คิดอยู่ตลอดเลยจะไปเมื่อบ้าน
อ่า
ต้องป่วยแล้ว ว่า เมียมันจะ17นี่ล่ะ
เออเออเจ้าสิมาผู้เดียวบ่หรือว่ามาครอบครัวก็มาบ่
ว่าน้องไปลูกเรียน
อ๋อ
ปริญญาเดี๋ยวนี้
หึหึ
ปัญหาให้กินแล้ว
อ่ะกินข้าวลูกกินข้าวน้ำได้แค่น้ำเย็นนะมาแล้วบ่
น้ำนี่มันออกมาเรียบร้อยแล้ว
หามาแล้ว
ไปหาอีก15 16มื้อแล้วน้องไปหา
เออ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 สิรอเออสิรอเด้อ
กันเพิ่นเฝ้ากันเพิ่นไปก่อนเด้อ
เออเออเออ
เดี๋ยวเขาจะเอาเฟซบุ๊กให้ดอก
อืม
โอเคตัวยังน้ำเพิ่นนั่นล่ะแต่ทักว่าน้อง
เออเออเออ
ลูกหลานอยู่ใต้พุ่นเบิดแล้วค่ะบักเดือนค่ะบักลอยก็อยู่พุ่นไข่แดงอยู่พุ่นสิเอาเพชรค่ะแหละหับเอาเด้อล่ะเด้อ
หลาย
บอกแน่ซื้อเพชรอีแดงให้น้องพัด
ลูกเอื้อยก้วนกับสามสี่อยู่เมืองไทยคุณเบิร์ดลูกเอื้อยนี่กับสองอยู่เมืองไทยคุณเบิร์ด
ลูกวีกับสามสี่อยู่
ลูกปวีกับสี่ห้าอยู่เมืองไทยคุณเบิร์ด
ยินบ่ดำแต่อันซื้อเพชรอีแดงนั่น
ก็มีอยู่ภาคใต้คุณก็มีค่ะไปชวน
พดก็คุยกันบ่ฮู้ดอกบ่ฮู้เรื่องดอก
เขาบ่จัก
เขาก็สิบ่จัก
ฮู้ติดต่อหากันเขาฮู้ว่าเกียนนั่นแหละ บอกว่าซื้อเพชรอีแดงให้น้องพัดตัวไทยบอกแน่เออ
ลอยเขา
ยายบ่ให้ครับ
บ่ให้บ่ให้
ตั้งใจตั้งใจบ่เป็นหยัง
เจ้าหน่อยก็เห็นกัน
ให้ให้น้ำมือ
บ่เป็นหยังบ่ต้องให้น้องเอ้ยตั้งใจดีๆไอ้นาอันนี่นาบอกเกียนลิ
เปิด
ออน
เปิดกล้องเปิดกล้องรถออม
นี่ไอเกียนนี่เห็น
นี่เห็นบ่อ้ายเห็นบ่อ้ายโตนี่เห็นบ่นี่
มึงเปิดกล้องรถออมในใส่ก็เปิดกล้องนะแม่มึงน่ะ
เห็นบ่น้องสาวหลานนี่เกียนเลยสาว
เปิดกล้อง
ออมเปิดกล้องนะแม่มึงคันอยากเห็นนายนะ เออ
เห็นบ่
เห็นตายเพียงเพิ่นยังบ่เปิดกล้องอันเดมันเปิดเลยเด
นี่นะนี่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 
ให้เบิ่งให้เบิ่ง
นี่ เห็นบ่นี่ นี่
หาคุยกันในอันนี้แหละ
โอ้
FC นี่แล้ว
สองหลังเด้
อืม
ครับสองหลัง
อยู่สิได้บ่เพิ่นแน่เกียน
อุดรอยู่อำเภอบ้านผือ
อยู่อำเภอบ้านผือ
อยู่อุดรอำเภอบ้านผือ
อยู่ใกล้ๆนี่นะบ่เห็นกันซื่อ
อยู่บ่ไกลเราใกล้ๆกันนะ100 กว่าโล200 นี่ล่ะ
วันที่ 17ถ้าว่าเพิ่นสิมา
ให้ชูมาโลดเด้อ
วันที่17เดือน2นี่แหละ
อีก15
16 15 16เลยให้ชูมาเด้อ
มาก่อนรถแหละ
วันที่15 15 16มื้อ
เพิ่นสิมาวันที่17
ยังแล้วยังแล้วแล้วก็อุดมสมบูรณ์อยู่เด้แล้วก็ดีเราอ้วนแน่เบิ่งลาวตอนนี้นะ ตอนตะกี้เราบ่อ้วนเนาะ
ๆอืม เฟี้ยวๆแบบบักเกียบข่อยนี่แหล้ว
อ่า
15 16นี่บ่
เออเดือนมื้ออื่นมื้ออื่นสิมื้ออื่นนี่แหละ แม่ละว่าเกียน
อืมอืมอืม
แม่นหั่นแหละเดือนสิออกมามื้ออื่นนี่แหล้ว
เดือนมื้ออื่นมื้ออื่นน่ะมื้ออื่นนี่ละว่าเดือน2นี่ละว่า
เออมันอีก15มื้อ16มื้อเนี่ย
เออเออมื้อนี้วันที่
ยัง 15 16 มื้อ
วันที่ 1 มื้อนี้แหละเฮ้ยเว้า
เออมื้อนี้บ่วันที่1
ที่
นะก็วันที่
เออแม่น
หนึ่งล่ะ
1แล้ว
แหละเออมื้อนี้แหละเนาะลืม
อืม
มื้อนี้แหละเดือน
ก็15 16ก็แม่นเลยอ่ะ
<laughs> เดือน2สกลวันที่1มื้อนี้แม่น
15 16มื้อ
เออเออเออ เออ
นี่มา มาให้เบิ่งแหน่เบิ่งเอาเดือนเบิ่งแหน่
เออ
เอียนน่ะ
แล้วเอาเฟซ
เห็นบ่
เห็นบ่เดือน
น้ำเบิ้ล ให้พากันเอาเฟซน้ำเบิ้ลผมทักมาหาผม
บักเดือนได้ตัวนี้นะ เกียน
เออ
เดือนได้ตัวนี้นะ
ตัววีอันนี้นะ
เดือนลูกปวีตัวนี้นะเห็นบ่
บ่
ฮะ
คือดอก
บ่เห็น
ตา
ลูกหลานก็แท้แท้จะเห็น
บักเดือนได้ตัวนี้นะ เขาอยู่นครศรี เออ
ก็เอาเฟซปล่อยน้ำเบิ้ลนั่นให้บอกให้ลูกหลานทักมาหาผมทุกคนเลย
โดย ว้าว ดีใจกับน้ำตาออกเฮาก็ดี
เนี่ยมันแล้วเลย
หมู่ทางให้เราได้ เอาลงไป
บ่เออเบิ่งแหน่
เออเออ กล้อง อย่าให้พอแล้ว เสียงให้นะ ยกมาให้ให้น้ำเราได้
บ่บอกบ่ลอยได้เดือนเอ้ย
คุยได้ไหมเดือน
คุยได้แม่นะ
อดมาได้เด้อเฮ้ยไผก็ดี ຄັບ ແມ່ດຳພາກູໄຫ້ ອໍເມີຍ ກູກໍໄຫ້ນຳແລ້ວ.
ແມ່ບໍ່
ວ່າຈະໄຫ້ແລ້ວມັນກໍໄຫ້ ກຽນກໍດີ. ເອີ ງ່ຽງມາແນ່ເຮີ້ຍ. ເອີ ຄຸຍກັນນະ ຄຸຍກັນ.
ສຽງເຊຍໆ ນ້ອງເອີຍ ເຈົ້າຕາຍເກີດໃໝ່.
ດີໃຈ ເອົ້າ ຢູ່ດີມີແຮງບັດນີ້ຄຳເອີຍ. ເອີ ໂຕຈະວ່າບໍ່ຈັກວ່າເຕງນີ້ ບໍ່ຈັກວ່າໃຜ ບໍ່ຈັກເຕງໄຫ້ນຳໂຕນີ້.
ຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່ລະຜູ້ໄຫ້ນຳນີ້ນ້ອງ ວັນນີ້ນະ.
ຈັກບໍ່ຄຳ? ຮະ?
ສາວເງິນນະເດ້.
ນ້ອງລຸງໜູ.
ນ້ອງລຸງໜູລະ ສາວເງິນນະ.
ເຕງມາລົງມາປີນັ້ນ ໂຕກໍໄປປີນັ້ນຫັ້ນເດ້. ນ້ຳຕາຊິເຂົ້າປາກເຕງແລ້ວ ເຊັດໃຫ້ເຕງແດ່ເຮີ້ຍ.
ຈຳຜູ້ໃດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ແມ່ນລະ. ໂອ້ຍ ຈົນແຈກເຂົ້າ 10 ປາຍປີແລ້ວ ແຕ່ແຈກເຂົ້ານັ້ນນະ. ເອີ
ມັນບໍ່ຕາຍ ຄືວ່າຍັງ.
ອ່ະ ຈັບເຮີ້ຍ ຈັບເຂົາຄຸຍກັນ.
ເພິ່ນຖາມຂ່າວມາແລ້ວເພິ່ນນັ້ນໃດໆ ກໍໄດ້ນີ້.
ເອົ້າ ເພິ່ນສົ່ງໃນ FC
ແລ້ວ ແນ່ໆໆໆ ບ່າວພອນບໍ່?
ບ່າວລາວສະຕູດິໂອ.
ບ່າວພຽງກໍ
ບ່າວລາວສະຕູດິໂອ.
ບ່າວລາວສະຕູດິໂອ ບ່າວລາວ ບໍ່ແມ່ນບ່າວພອນເນາະ.
ອັນດຽວກັນ.
ດຽວກັນ FC ອັນດຽວກັນ. ເອີ
ທີມງານດຽວກັນ.
ເອີ ຕິດຕໍ່ມາໃນ FC ນີ້ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້ານຳມາບ້ານແກ້ງແຮດປີດຽວນີ້ນະ ມາແຈກເຂົ້າບັກເຕື້ອຍ.
ເພິ່ນບອກວ່ານ້າຊາຍມາຕາມຫາຢູ່ ນ້າຊາຍບໍ່ລູກ?
ເຮົາຖາມເຮືອນໃນແຄມທາງເດ້ ລາວວ່າເຂົາເຈົ້າໄປແຈກເຂົ້າ ລາວວ່າ ມາພີ້ເດີ ລາວວ່າເລີຍມາພີ້.
ເຮືອນແຄມທາງ ເຮືອນຂາຍເຄື່ອງບໍ່ລະ?
ຄົນ
ຈ້າ
ເວົ້າໄດ້
ບ້ານແກ້ງແຮດ ບ້ານແກ້ງແຮດ ນ້ອງບ້ານແກ້ງແຮດ.
ໄປເຮັດພາລະກິດຕໍ່ກ່ອນ.
ເອີ ບັກເດືອນຫັ້ນກໍເຫັນແລ້ວ ກໍນີ້ກໍ
ບັດມາຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່.
ເດີ ວັນທີ 17 17 18 ພຸ້ນລະ ມື້ຜູກແຂນ ບອກເພິ່ນໄໝ?
ບໍ່ແມ່ນມາແລ້ວຊິຜູກລົດກໍຍັງ
ອັນໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຄຸນແມ່ເພິ່ນກໍໄດ້ລົມກັບນ້ອງເພິ່ນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກ?
ໂອ້ຍ ດີໃຈ ດີໃຈແຮງ ດີໃຈຊ່ຳພໍ່ແມ່ຄືນມາພຸ້ນແຫຼະ.
ວີເດີ ນີ້ນະເດີ.
ດີໃຈແຮງ ດີໃຈຫຼາຍ.
ໂດຍ ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນເນາະ.
ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າຊິພົບຊິພໍ້ ວ່ານ້ອງຕາຍພຸ້ນແລ້ວ.
ຈົນແຈກເຂົ້າ
ຈົນແຈກເຂົ້າຫາເລີຍວ່າເພິ່ນຕາຍ.
ແຈກເຂົ້າແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ຫຼາຍປີແລ້ວ ເຂົ້າ 10 ກວ່າປີແລ້ວ ກໍແຈກເຂົ້ານີ້ກໍໄດ້.
ໂອ້ ດົນແຮງ
ດົນແຮງ ຈົນບໍ່ນຶກບໍ່ຝັນ
ຄືແບບຈົນຍາດຕິພີ່ນ້ອງຄິດວ່າແບບບໍ່ມີຊີວິດ
ເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ວ່າຕາຍຫັ້ນແຫຼະປະ ຕິດຕໍ່ທີ່ໃດກໍບໍ່ໄດ້
ລົງຢູ່ສວນທຸລຽນ
โอ้ แม่นี่นั่นไปเมืองไทยน่ะ ໄປຄູ່ຊອກຄູ່ມຸມ ເຫັນ
ຄືລູກເຕົ້າເຈົ້ານີ້ກໍຢູ່ເມືອງໄທ
ແມ່ນ ຖາມຄົນແນວນັ້ນແນວນີ້
ກໍບໍ່ເຄີຍພໍ້.
ບໍ່ເຄີຍພົບ ບໍ່ເຄີຍພໍ້ ມີແຕ່ຄົນບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ຍ ຊິຈຳກັນໄປກໍຍັງບໍ່ຈັກດອກ ຄືລູກຄືຫຼານນະກະ.
ຢູ່ຈັງຫວັດຫຍັງ ເພິ່ນບອກບໍ່?
ເພິ່ນບອກ ເພິ່ນວ່າຢູ່ອຸດອນ ເພິ່ນວ່າ.
ຢູ່ອຸດອນ. ເພິ່ນຊິກັບມາ
ເພິ່ນຊິກັບມາວັນທີ 17 ເພິ່ນວ່ານະ.
ເດືອນນີ້.
ແມ່ນ ວັນທີ 17 ຊິຮອດນີ້ລະ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເອື້ອຍໄປຮັບຢູ່ບ້ານອັນປາກເຊ ເພິ່ນວ່າ.
ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈນຳເນາະ.
ດີໃຈ ອ້າວ ຈະດີໃຈໄດ້ຫຍັງວະ
ໄດ້
ມາຊິຂ້າງົວຜູກແຂນເອົາໂລດດຽວນີ້.
ໂອ້ ຈັ່ງໃດກໍເນາະພີ່ນ້ອງ
ດີໃຈແຮງ.
ຖ້າມີໂອກາດກໍຊິມາຖ່າຍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ
ມາເດີລູກເດີ.
ມື້ລາວມາ
ອັນເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາຮອດບ້ານນາຊາຍວັນທີ 17 ເພິ່ນວ່າ.
ປາຍປີແລ້ວລູກ.
ຄັນວ່ານັ້ນກໍໃຫ້ຊຸມລູກມີໂອກາດໃຫ້ມາຮ່ວມລູກເອີຍ.
ນີ້ອັນເພິ່ນໃຫ້ແລ້ວບໍ່ລະເຟສເພິ່ນນະ?
ເຮົາເຟສ ເຮົາທັກເຟສນະ ເຮົາໄປເລີຍເດີ. ດຽວເຮົາຮັບເປັນເພື່ອນ ແລ້ວກໍລົມກັນໄດ້.
ພໍຊິໄດ້ມື້ຈັດງານນະ ພໍຊິໄດ້ໂທຫາໃຫ້ລູກມາຫັ້ນນະ.
ວ່າໃຫ້ລູກມາຮ່ວມ.
ເອົາ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິຂໍໂຕລາເດີແມ່ເດີ ຊິໄປ
ຂອບ
ໄປຫາເຮັດວຽກ
ຫຼາຍໆ ລູກເອີຍ.
ຈົບ ເດີນທາງປອດໄພເດີລູກເດີ.
ຕາບອດ
ໂອ້
ນ້ອງເຫັນນົມ
ນີ້ລະ
ເຮັດໄດ້ລະ.
ຂ
ອບໃຈຫຼາຍ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່.
ນະ
ບ້ານເດືອເອົາ
ພີ່ນ້ອງ
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນ.
ເອົາໄດ້ລູກໜຶ່ງ.
ໄດ້ລູກໜຶ່ງຢູ່ບ້ານເດືອພຸ້ນແຫຼະ ເຂົາກໍຍັງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ລູກໜຶ່ງໄດ້ເຮີ້ຍ.
ທ່ານໃດທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເຈີທາງຍາດຕິພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍທັກມາທາງແຟນເພຈໄດ້ ດຽວເຮົາກໍຊິມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ ຊິມາແຈ້ງຂ່າວແຈ້ງຄາວໃຫ້ທາງຍາດຕິພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ພົບພໍ້ກັນ.
ບໍ່ເດ້ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ຫາກັນຈັກເທື່ອ ບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນ.
ແຈກຄຸງແຈກເຂົ້າຫາ ແລ້ວເພິ່ນກໍໄດ້ມາເຈີ
ເອົາຫັ້ນແຫຼະ
ສ່ຳເກີດໃໝ່.
ຫຼານບໍ່ໄດ້ມາຫາຈັກເທື່ອບໍ່?
ບໍ່ ເອົາ ຫຼານກໍເສຍເຂົາວ່າ ເຮີ້ຍ
ໄປແລ້ວເດີແມ່ເດີ.
ຫຼານກໍເສຍເຂົາວ່າ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ດີໃຈນຳພໍ່ແມ່ເຮົາຄືນມາ.
ໂດຍ.